คล้ายกัน กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้ หากวันไหนที่เธอ เกิดเจอเจอเขาไป หากเธอนั้นเดือดร้อนใจ จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้
ถึงเนื่องจากว่าดูจากธง อาจารย์กมลเรือนทองสังเกตว่าขนาดวันที่จะร่ำลากันธงยังเกี่ยวพันกันยังไม่ยอมที่จะคลาย เชื่อมั่นได้ว่าสูงสุมารมีความเกี่ยวพัน ฉันพี่น้องกันอย่างเหนียวแน่น และเมื่อสักครู่ระหว่างที่ธงเกี่ยวพันกันมองขึ้นไปบนท้องฟ้ามีนกฝูงหนึ่ง บินมาอย่างเป็นระเบียบ
พี่ก่อนเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้บอกผม เอ่อ เรื่องใน เรื่องในโอกาสที่รุ่นพี่จะจบการเรียนไปก็ผมก็ขอให้การงานนั้นด้านใดที่พี่ต้องการก็ขอให้เป็นตามประสงค์ สิ่งใดที่อยู่ในโรงเรียนนี้แล้วเป็นประโยชน์ต่อไปในการเรียนข้างหน้าก็ขอให้ติดตามตัวไปด้วย สิ่งใดที่ไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไว้ยังที่นี่
บางทีเราอาจจะเจอกันเป็นวันสุดท้ายก็ได้นะครับ ผมก็มีกลอนบทหนึ่งซึ่งจะมาให้พวกพี่ในวันนี้ครับ ขอถามด้วยความจริงใจของน้องๆ พี่รับรองได้ไหมนะพี่จ๋า ว่าจะไม่ลืมเลือนคำสัญญา ว่าจบไปมีเวลากลับมาเยือน พี่ไกลไปจากถิ่นแดนเขียวขาว ดอกแก้วพราวความรู้ไม่สิ้นค่า ที่เคยเล่นที่เคยเรียนเคยทำมา แม้เวลาจำพรากไกลจากจร แม้ตัวไกล กายห่างใจก็ยังคิดถึง ใจคะนึงถึงถิ่นเรียนอักษร ที่ฝึกเขียนฝึกอ่านต้องจากจร ครูเคยสอนต้องห่างไปไกลตา ขอให้พี่ทุกคนจงสำเร็จ เป็นดั่งเพชรแข็งกล้าไม่กังขา สู้ปัญหาอุปสรรคด้วยปัญญา พี่พี่จ๋าน้องขอให้พี่โชคดี
นางสาวพัชรพรวิทูรัตน์ขอเชิญค่ะ
น้องเพื่อนๆและคุณครูที่รักทุกคน วันนี้เป็นวันที่พี่ต้องมาน้องๆแล้วสิ แต่เคยแต่เป็นคนที่นั่งฟังเขาลามาตลอด แต่พอได้มาเองรู้สึกตื่นเต้น แล้วก็หวั่นๆยังไงไม่รู้ เฮ้ย พี่ ใจหายไม่รู้เนาะ ได้มาเป็นตัวแทนแล้ว ก็ขอพูดลาสักหน่อยแล้วกัน ตลอดเวลาที่พี่มาอยู่ที่นี่ พี่รู้สึกว่าเวลามันช่างรวดเร็ว พี่เคยเป็นเด็กม หนึ่งถึงม ห้า เหมือนน้องๆทุกคนนี่แหละ พี่เองเนี่ยเคยเป็นเด็กที่แก่นกะลาพอๆกับพวกน้อง ชอบคุย ชอบเล่น ชอบหลับในห้องเรียน แต่ว่าสิ่งที่พี่มีมาตลอดเนี่ยก็คือพี่มีความรัก มีความศรัทธาต่อสถาบันสูงสุมาร และพวกพี่ก็อยากเห็นโรงเรียนของพวกพี่พัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไป พี่อยากขอให้น้องทุกๆคนเป็นคนดี ดีทั้งตัวและหัวใจ มีความจริงใจต่อคนรอบข้าง และสถาบันให้มากๆ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่เด็กโรงเรียนชั้นนำของประเทศ แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเราก็มีก็คือ ความซื่อแบบใสๆ สไตล์เด็กบางปะมา ขอให้น้องๆทุกๆคนน่ารักตลอดไป สุดท้ายจริงๆ พี่ก็อยากฝากน้องๆม ห้า ทุกคนที่กำลังจะมาเป็นรุ่นพี่ม หก ต่อไป พี่ขอให้น้องตั้งใจอ่านหนังสือให้มากๆ จะได้ไม่ต้องมานั่งเครียดเหมือนพี่ๆปีนี้
ใจเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะอาจารย์สมคิด พวกผมขอกราบขอโทษอย่างใจจริง อย่างสุดซึ้ง พวกผมไม่ต้องการให้เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นแบบนี้ มันเกิดจากความผิดพลาดของพวกผมเอง เรื่องทั้งหมดเป็นเพราะพวกผมไม่ได้เป็นที่ตัวอาจารย์เลย แล้วต้องขอโทษอาจารย์เพ็ญจันทร์ด้วยที่เป็นที่ปรึกษาห้องผม แล้ว ต้องมาปวดหัวกับพวกเพราะมิตรภาพของเพื่อนนะครับ มันจะอยู่กันตลอดไป คำว่าเพื่อนมันจะไม่จางหายไปไหน ขอให้น้องๆรักกันไว้มากๆ และรักสถาสถาบันนี้ไว้ด้วย เพราะสถาบันแห่งนี้ จะเป็นที่เดียวที่เราจะได้อยู่ร่วมกัน ส่วนพวกผมนั้นก็คงจะไม่อยู่ที่นี่อีกแล้ว ก็คงจะไม่ได้มีคำว่าหกทับสองนี่อีกแล้วอาและจะคงไม่มีหกทับสองที่สร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้อาจารย์ เป็นรุ่นพี่ที่ไม่ค่อยดีนะแก่รุ่นน้อง แต่ว่าผมก็อยาก
นักเรียนชั้นม หกทับสามก็ก่อนอื่นก็ต้องกล่าวขอบพระคุณท่านอาจารย์ทุกท่านที่ประสิทธิ์ประสาทสอนวิชาความรู้ให้เราจนเราได้ดิบได้ดีเอ็นติดในคณะที่อยากเข้า สิ่งดีๆจะจดจำไว้ในใจนะคะส่วนน้องๆทุกคนขอให้ตั้งใจเรียน แล้วก็อย่าเล่นมากนะคะช่วงนี้ใกล้จะสอบกันแล้วห้องพี่ก็ไม่มีอะไรมากขอฝากกรไว้บทหนึ่ง ลาก่อนสูงสุมาในวันนี้ ลาก่อนเพื่อนที่ดีในใจฉัน ลาก่อนครูที่รักและผูกพันลาก่อนไม่ลืมกันขอสัญญาขอบคุณค่ะ
เราก็ไม่ได้ คิดอะไรมาก่อนเลยนะครับ ก็อยากจะ บอกว่าที่พวกผม เรียนมาในปัจจุบันนะครับ ตั้งแต่ ผมเข้ามาพวกผมเข้ามาตั้งแต่ม สี่ นะครับ ก็เรียนอยู่ที่นี่ได้ประมาณสามปีนะครับ ก็รู้สึกผูกพันกับที่นี่เป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็แต่ละแล้วห้องผมนะครับ ก็จะเป็นห้องที่มีเสียงตอบรับจากอาจารย์เป็นส่วนมากนะครับ ทั้ง ส่วนมากก็จะเป็นในแง่ดีจะไม่ค่อยมีนะครับ ก็จะมีแต่แง่ลบนะครับ ก็จะมีแต่อาจารย์นะครับ ท่านก็ได้ว่าตำหนิห้องสี่นะครับ ว่าเป็นห้องที่สุดๆแล้วนะครับ ก็ผมก็อยากจะเป็นตัวแทนของห้องนะครับ กล่าวนะครับว่า อาจารย์ขอให้อาจารย์ได้เข้าใจพวกผมนะครับ ว่าเพราะว่าพวกผมก็ไม่ใช่ที่เด็กที่เรียนเก่งเรียนดีอะไรนะครับ ห้องผมก็อยากจะให้อาจารย์ช่วยยกโทษในสิ่งที่พวกผมนะครับ ได้ทำผิดต่ออาจารย์ลงไปในด้านทั้งการเรียนเกเรียนโดดเรียนนะครับ พวกผมก็ ขอพวกผมก็เสียใจเป็นอย่างมากนะครับ ที่ทำให้อาจารย์ผิดหวังนะครับ ให้อาจารย์ไม่สบายใจ แต่ยังไงนะครับก็ ผมก็พวกผมจะบอกว่ายังไงพวกผมก็จะไปเรียนต่อที่
ที่เคารพและเพื่อนๆเอ้ยน้องๆทุกคน วันนี้ผมเป็นตัวแทนของนักเรียนชั้นม หกทับห้าจะมากล่าวความรู้สึกที่ได้เรียนอยู่ในสถาบันแห่งนี้ สถาบันเขียวขาวเป็นสถาบันที่ให้ความรู้คณะครูอาจารย์ ให้ความรู้กับพวกผมมาก ถึงแม้ว่า ชั้นม หกทับห้าจะเรียนไม่ค่อยเก่ง หรือว่า มีเรื่องกันมาก แต่ก็พวกเราก็ขยันตั้งใจเรียนมาโดยตลอด เพราะ เราต้องขอขอบคุณอาจารย์เพ็ญภาคล้ายสุริยาอาจารย์ที่ปรึกษาพวกผมที่คอยอบรมสั่งสอน จนพวกผมประสบความสำเร็จในชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ก็ขอบอกน้องๆว่า ควรตั้งใจเรียนแล้วก็ไม่ ไม่เกเรต่อครูอาจารย์ ขอ ให้น้องๆ ก็ ก็ผมก็มีเรื่องพูดแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ที่ น่ารักทุกท่านและเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนๆน้องๆที่น่ารักทุกคน รวมถึง รวม ขออภัยนะคนสุพรรณแท้ๆครับ จะลาจะลาป้าพะโลงด้วยนะครับ ที่ไม่มีอะไรให้เพราะเขาพูดไปหมดแล้วครับ นะครับ ก็ขออภัยที่อาจารย์ ที่ได้สอนมาด้วยความตึงเครียด ในห้องผู้ผมนะครับในห้องหก ห้องหกก็มีอะไรที่ดีๆ เยอะ ก็ขอขอขอบคุณอาจารย์ทัศนัยด้วยนะครับที่ได้ตัดทรงผมไอ้ทุเรศทุเรศนะครับ อะไรที่ไม่ดีก็ขอ อะไรที่ไม่ดีก็ขอเอาเอาไปด้วยนะครับแต่ถ้าที่ดีๆก็ขอฝากไว้ที่นี่ บอกทักอะไรก็ทักดีๆนะครับพี่กลัว จะมีกรให้ขอก็มีกรให้ครับพี่ก็มีให้ รักแค่นี้แค่นี้ก็แค่นี้ รักแค่นี้แค่นี้จะแค่ไหน รักแค่นี้แค่นี้คือห่วงใย รักแค่นี้แค่นี้ก็แค่เนี้ย สวัสดีครับอาจารย์
ว่า ขอขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่ได้อบรมสั่งสอนและขอบคุณสถาบันแห่งนี้ที่ ได้เข้ามาอยู่และ ขอบคุณอาจารย์ที่ปรึกษาทั้งสองท่านนะคะที่ได้ อบรมสั่งสอนให้ห้องเราเป็น เด็กดี และ พวกเราจะกลับมาเพื่อดูการพัฒนาเจริญก้าวหน้าของโรงเรียน และการพัฒนาของน้องๆทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
เก้าครึ่ง ฉายาลักษณ์ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถให้กับทางโรงเรียน ขอเรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการทุกฝ่ายได้รับมอบจากนักเรียนชั้นม หกทับหนึ่งค่ะขอเชิญค่ะ ขอเสียงปรบมือเป็นเกียรติหน่อยค่ะ กับนักเรียนชั้นม หก ที่สำเร็จการศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ต่อเลยค่ะ
ไอคนที่บอกอะพี่จะกลับมาหา
<laughs>
นักเรียนที่อยู่ด้านนอกนะครับให้เข้าไปในแถวให้หมด นะครับไปร่วม แสดงความยินดีกับพี่ๆนักเรียนที่อยู่นอกแถวรีบเข้าไปในแถวเลยครับ ไปเสริมเข้าไปเลย มายืนข้างนอกนี่นะครับไม่ได้ให้ไปเข้าร่วมด้วย
พยายามต้องพยายามไม่ใช่จะพยายาม เป็นเกย์หรือเกเร เรียนอะไร เรียนแล้วว่า ไม่อะ เป็นแบบพี่ต่อคนเนี่ย นี่ไงมือเขาถืออยู่
ตั้งใจเรียนนะครับ
โอ้ยอย่าลืมกลับมานะ
จะต้องสอบปลายภาคแล้ว ขอให้ตั้งอกตั้งใจเรียนนะครับคุณครูก็อาจจะมีการแนะนำแนะแนวข้อสอบต่างๆขอให้รีบขึ้นห้องเรียนนะครับ
ไม่ได้กวนไม่ได้กวน อ้าว ทั้งหมดก้มลง ก้ม ห้องไหนไม่ก้มโอ้โหหลังแข็งหลังแข็ง เงยไป นอนลงไป ถ้าห้องไหนลุกไม่ขึ้นเนี่ยแพ้นะอ้าว ลุกขึ้น ก้ม เออเก่งนี่ อย่าให้ขาดตอนนะ เงย เงยลงไปเงยลงไปเลย ก้ม เออเป็นไงล่ะเราจะได้ จะหมดเวลาแล้วลงจับเวลาด้วย ลีลาลีลา ค่ะ หกทับสาม ต่อไป ทีมสอง
พอเจอคู่ปุ๊บนั่งลงไปถ้าผิดคู่ก็ไม่ได้คะแนนเลยจับ
แม้บางคู่มีผ้าสีชมพูใช่นะ ปวชสามพาออกไป ค่ะพานักเรียนหญิงออกไป อย่ายืนเป็น แถวนี้ค่ะยืนสลับมาเลยยืนสลับไปลูกยืนสลับไปลูก ปวชสามยืนสลับไปลูก กติกาคือพาออกไปลูกพาออกไป กติกาคือ จับให้เพื่อนเรา หมุนตัว ห้องละ สามรอบ เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งหมุน อ้าว สามรอบนะคะ เตรียม พร้อมเริ่มหมุน สามรอบ อ้าวแล้วเดินไปหาเพื่อนลูกเดินไปหาเพื่อน